ค่อยๆนะ นั่น เอาเดี๋ยวพลาดสาม
นัดแรก นัดแรกยังไม่พลาด
โอ้บักแง่เลย
ของแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
มีเขาหนาได้เห็นได้ลูกปืนอยู่ไสบัด
ครับผม สังหารไปแล้ว
ฮะ
นี่ตัวนึงครับผมหุ่นบักแง่ครับผมหุ่น
ไหน
หุ่นเห็นไหมพี่มันยังมันอยู่จุดไหนพี่
ลงซ้ำ โอ้ยเบิ่ง เออเห็นแล้ว
โอเค
มือคือเข้า เสีย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ นี่เบ้าจุยิงไปแล้วเอ้าเสร็จละ เดี๋ยวครับผมนี่เห็นแตะปลายปืน
ว่าพี่ไก่
พี่ เออ สั่งหันเลย ใส่มืออย่างไรใส่มืออย่างไร เห็นปะ
เดี๋ยวบ่
ใส่มืออย่างไรนึง
เห็นแต่ตา
เอาเลย
เอาไฟออกไฟออก
เบ้าหลิวครับผมส่งเข้าประกวดจากสารคาม ถือวะ
บัว
ถืออยู่ห่วย โอ้ถืออยู่
ทำเจ็ดยี่โมง
มาพี่เอาพี่ เอาพี่ เดี๋ยวมา
มา
มาพี่ก่อนห่วย มาพี่อะ
หยัง
เขามาดึงเขาขึ้นก่อนห่วย เสร็จแล้วพี่น้อง เห็นแต่เส้นเสือกครับผมนี่มาลุ้นกันเนาะ
ไปทายเอา
นี่ยังเด้ เนี่ย ของเฮียบ่พี่น้องนี่
เอาปวดเร็วๆไปอยู่ไกลคนเร็วๆ
เดี๋ยว ใจเย็นเอาขออนุญาต พี่น้องสองตัวครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ทายหยังอยู่ไกลคน
เอ
แม่นอยู่บ่
อเห็นบ่
ผมคือตัวน้อยแท้
เอาเลย
โอ้น้อยโพดได้ตัวน้อย
เอายิง
หึ
ยิง
เจ้ามายิงรถมา
เออมาเดี๋ยวสั่งงานเอง นายไปยิงเบิดครับเบอร์เนี่ย
บ่คุ้มค่า
เส
เออนั่น
เส
นี่
เงี้ยไว้อย่าไว้ น้อยแหละ
แต่ได้เหียบยังบ่ เหลือเงิน ใจหายเหตุ น้ำปืน <laughs>
เส
ไปเฮ็ดไหมอ่อยไฟนี่เด้ โอ้ยไปแห้งเลย
เข็ดหมูตัวนี่
เรียบร้อย
ถือบัว
ดังอักบัดนึงพูน
บ้า พี่น้อง นี่แหละกระเป๋าแดง
ใช่อีกอันตัวนึงอยู่ไส อีกตัวนึงอยู่ไส
ทีนี้อยู่ข้างๆกันเลยแต่ไปแล้วมั้ง นี่
ซ้ำเขียดอีโม
เอานี่แหละครับผมกำลังติดกันเบ็ดกบดีเนี่ย ซ้ำเนี่ย นี่แหละ ซ้ำนี่แก ลูกมันนี่แหละกำลังหมกแซบ
กบใหญ่บ้านเฮาเด้อ
สิบแตกครับผมมือเนี่ย จนสิบแตกครับเบิ้งรวดจนสิบแตก <laughs>
หนักหนักน้ำเลยดิ บ่ได้หนักกบเลยนะ
โอเคครับผม ไป
เนาะ
เดี๋ยว ไป ไล่เสือกก่อน หาอยู่หากิน
ทอดแล้วเด้อ
โอ้ย นั่น เอาเร็วพี่น้องเอาเร็ว
ถือบ่
ถือวะ
ถืออยู่
ถืออยู่วะ ตัวบักนี่ดูนี่
เอามาเยี่ยงหยังใส่คนแม่โอ้ย
พูด นี่บักนี่ดูเงี้ยไว้ด้วยอยู่
เอาตัวนี้ไปปลดก่อน เอาตัวนี้บ่
เออแม่นตัวนี้ตัวแรกของบริยิง พี่น้องเอ้ย ยังไม่ เดี๋ยว โอ้ เดืองเพิ่มด้วยกล่อง
อิหยังเดี๋ยวคือว่าจะปลด
พี่น้อง หลังจากที่ว่าเลาะอยู่ข้างทางเลยครับ นี่ดิผมมานี่ หักบัวตัวใหญ่ตัวงามคือวันนั้นครับ มันนี่ก็ เป็นพอได้แก้อยู่ครับผมนี่ดิ นี่ตัววุน้องครับรุ่น ทึกเบ็ดกบดีๆครับ เรียก2-3 โลอยู่บ่พี่น้อง กำลังจะไปอีกโมงนึงครับผมรอเบาเร็วเปลี่ยนอะไร นั่นอยู่ครับ มาฐานอยู่ครับนี่พอได้หมกพอได้อม พอได้แกงอยู่พี่น้อง มารอบสองของปีเนาะพี่น้องดูสิละ 3 รู ครับ นี่กบเหรอครับผม มาตรฐานอยู่ โอเคดอกพี่น้องเลยใครก็นอนอยู่บ้านซื้อๆอยู่ เอาเดี๋ยวเข้าไปต่อกันที่มองที่สองนะพี่น้องเนาะโอเคครับ โอ้ไก่ขนาดนี้พี่น้องกลางตะฟังพุ่น ไก่ครับ คือบ่
เรียบร้อยบ่
คือซื้อวะปาทู คือซื้อ ตัวนี้มาลงให้เดี๋ยวให้ไปสั่งงานตัวนั้นก็ได้
ปลดก่อน
เดี๋ยว จะไปเงี้ยไว้ เงี้ยไว้ไปสั่งงานตัวนั้น จะไป พี่น้องเงี้ยไว้
ลงแล้วลงแล้ว
เงี้ย
เออไม่ใช่ลง เอาไหมโจ๊ะเอาไหม
โอ้เสือกคลองพอดี อย่าบ่ถือพี่น้องเลย
เอาพี่เอาพี่ผุ่นตัวหนึ่ง
เดี๋ยว อย่าบ่ถือ เสือกของ
ลงแล้ว
มือออกมาพี่ น้อง
โคตรพ่อโคตรแม่กบ
มือ มึง
มันสิหลุดดิ
บ่หลุด เดี๋ยวมา สองตัวพี่น้อง
เบิ่งของผมดูเป็นแต่ตัดเสียก
สองตัวครับผม เบ้าเดียวเบ้าโชยิงครับ ของแท้เนาะพี่น้องบักงี้ มาตรฐานนี่ดีครับผม พูดแล้ว เอาขออนุญาตเก็บศพครับผม ยิงแล้วพี่น้อง ตัวสุดท้ายของกันมื้อนี้แหละครับผม ยิงแล้วถอนให้บริยิงหรอก โอ้ยเก็บนั่น มาขึ้นมาฟังกัน โอ้บักนี้ โอ้โหโอ้
เอาหลุด หลุดซะ
โอ้ป๊าดเสียบเป็นเนียนวันนี้ สิพาหนีอะไรอยู่ป๊าด ไม่ธรรมดาเด้อ
พุ่นตัวหนึ่งไง ฟังทางพุ่น
ฟังพุ่น
ไปยิงวะเจ้า
โอ้ไปดอกเอา
ผมก็
พากลับบ้านกลับผ้าละ
ขี้คานแล้ว
เอาพี่น้องมือนี่ นี่แหละครับผมเนาะเดี๋ยว เข้ามาแยงเบิ้งเฮิรนเบิ้งใกล้ๆ เรียบร้อยครับ
กบตัวละ10 โล 10 โลว่าแม่นกบเดะระยะทาง <laughs>
นี่ตัวสุดท้ายครับผม โอ้มีเลือด นี่มือนี่หมานอยู่หรอครับผม ได้วันนึงใน3ตัวมีแต่บักใหญ่ครับบักเอียบแม่ไข่เนาะพี่น้อง ไป3ตัวโลพอดี 4-5 โลมือนี่ ถือว่าหมานนะครับ เดี๋ยวเลย ล้างก่อน
ล้างถุงบ่มื้อนั้น เจ้า ล้างถุงบ่ เอ้า
นี่แหละครับผมโอ้ยังไงครับเบิ้งเนี่ย นี่กบมือนี่ครับผม
ไฟเจ้าออกดู
เห็นไหมครับ กบล้วนครับ
ไปถ่ายตอนฮอดโรงงาน ไปโชว์ผลงานตอนไฟแจ้งๆ
โอเคครับผม แต่งตัวกับห้องกับมันนะครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ มาฮอดบ้านแล้วครับผมมาฮอดห้องฮอดหมองอยู่อาศัยแล้วครับ เมื่อนี้ก็ <coughs> ได้6-7 โลครับผมกบเนาะพี่น้อง นี่นะครับเห็นป่ะครับ เห็นอยู่เนาะ มีแต่บักใหญ่น้อยใหญ่ ผสมกันไปครับผม6-7 โลเนาะถือว่าหมานอยู่ครับผมเอาพี่น้องจะได้ฝากติดตามผลงานนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ ครับ ผลงานเมื่อคืนนี้ อันนี้ก็มาสรุปยอดครับผม ผลงานเมื่อตอนเช้าก็ที่ครัวแล้วก็ที่ หมกครับผมอีกส่วนหนึ่งก็ที่แบ่งกัน กับป้าคำผลนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ไม่ได้แบ่งกันใช่ครับ ก็คือที่เห็นนี่แหละครับผม ตัวนี้เนี่ย สรุป20 กว่าตัวตัวน้อยตัวนี้ผสมกันไปเนาะ ตอนนี้จะจัดการคั่วชำแหละแล้วก็ใส่ซองฟิตไว้ครับผมอีกส่วนหนึ่งก็เฮ็ดกินเนาะ <coughs> หาอยู่หากินครับผม แต่ช่วงท้ายเป็นตัวใหญ่เนาะพี่น้องยังบ่ตาย โอเคครับผมจะได้ฝากติดตามผลงานของอีสานบ้านผักบุ้งนะพี่น้องนะ เอาโอเคครับผมสวัสดีครับ